สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ ผม ได้รับเกียรติจาก สถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพวนะครับให้มาเป็นวิทยากรบรรยายให้กับ คณะโรงเรียนคาทอลิก 12 โรงเรียนที่จะมาทำความร่วมมือทางวิชาการ และให้มาเล่าเรื่อง การศึกษาของสพฐ แล้วก็เรื่องการ จัดการศึกษา Active Learning นะครับซึ่งจะเป็นการปฏิรูปการศึกษา อีกแนวทางหนึ่ง ก็นำเรียนอย่างนี้ครับว่าในเรื่อง การจัดการเรียนการสอนหรือการศึกษาเนี่ยโดยภาพรวมเราเนี่ยเราอยากจะให้เด็กเนี่ยหนึ่งแหละได้เรียนรู้ครับ สองเด็กได้ลงมือทำสามก็คือเด็กต้องอยู่กับคนอื่นได้ และประการสำคัญก็คือเขาต้องมีอนาคตของตัวเองที่จะเลือกได้และสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะทำได้โดยครูบาอาจารย์เนี่ยจะต้องจัดการเรียนการสอนให้พวกเขาโดยใช้กระบวนการที่เรียกว่า active learning เพื่อให้เด็กได้มีโอกาสได้คิดได้ทำได้นำเสนอได้ประเมินแล้วก็ได้พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง โดยมีครูเป็นโค้ชนะครับและในส่วนสพฐเราก็ได้ดำเนินการเรื่องนี้มาตามลำดับ วันนี้ก็ได้มาพูดให้คณะโรงเรียนคาทอลิกได้ฟังว่าเรื่องนี้เป็นหัวใจสำคัญ ซึ่งโรงเรียนคาทอลิกเองก็เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ เป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนได้ดีเป็นตัวอย่างในแต่ละพื้นที่ แต่อย่างไรก็ตามการพัฒนาก็ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ต้องไม่มีการที่จะหยุดอยู่กับที่นะครับ ต้องได้ก้าวไปข้างหน้า ซึ่งวันนี้เห็นโรงเรียนคาทอลิกมีความตั้งอกตั้งใจที่จะพัฒนาเรื่อง Active Learning ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ และในส่วนของโรงเรียนสังกัดสพฐกับโรงเรียนเอกชนเอง เราได้ทำหน้าที่ดูแลพัฒนาเด็กไทยครับ เราได้ดูเตรียมคนไทยเพื่อที่จะสร้างความเข้มแข็ง ของสังคมไทยทางด้านสังคมทางด้านเศรษฐกิจอะไรก็ตามเนี่ยให้ประเทศไทยสามารถแข่งขันกับนานาประเทศได้นะครับในทุกๆมิตินะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยเราก็ยินดีครับที่ทำงานร่วมกันระหว่าง ทางสพฐเองและโรงเรียนเอกชนเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนคาทอลิกหรือโรงเรียนเอกชนทั่วไป ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะได้พัฒนาความเข้มแข็งทางวิชาการสร้างโอกาสให้กับเด็กและเยาวชนนะครับ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญนะครับ ก็ขอชื่นชมในความตั้งอกตั้งใจของโรงเรียนคาทอลิกที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็โรงเรียนเอกชนที่จะได้ทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ ร่วมกันกับทางสพฐแล้วก็ทางศึกษาธิการจังหวัดต่างๆ ก็จะได้มีส่วนร่วมในการที่จะพัฒนาการศึกษาร่วมกันในพื้นที่ในแต่ละแห่งทั่วประเทศไทยครับครับ รุ่นเอกชนเนี่ยมีความคล่องตัวมีความเป็นอิสระ แล้วก็ จะต้องทุ่มเทเพื่อรักษามาตรฐานและก็สร้างความก้าวหน้า อย่างต่อเนื่องเป็นที่ยอมรับนะครับ อันนี้ก็เป็นความท้าทายของโรงเรียนเอกชนนะครับ ซึ่งต้องพึ่งตัวเองเยอะ เป็นการที่จะทำเรื่องนี้นะครับ โดยเฉพาะนำ Active Learning มาใช้ในโรงเรียนให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นเนี่ย ผมว่าทางโรงเรียนเอกชนหรือโรงเรียนคาทอลิกเนี่ยมาถูกทาง แล้วก็สามารถที่จะขยายผลไปในการเตรียมครูครับ เพื่อนำไปสู่การเตรียมนักเรียนให้มีความรู้ความเข้าใจ และให้เด็กได้มีส่วนร่วมในการงานในการพัฒนานวัตกรรมต่อยอดในอนาคตข้างหน้าได้นะครับ แล้วก็มีเวทีที่เสนอความก้าวหน้าทางการเรียนรู้นะครับ ในโรงเรียนเอกชนด้วยกัน และรวมทั้งโรงเรียนรัฐบาล ซึ่งสพฐก็เป็นโรงเรียน มีโรงเรียนในความรับผิดชอบ 29,500 โรงเรียนเนี่ยก็พร้อมที่ทำงานร่วมกันที่จะสร้างความเข้มแข็งสร้างโอกาสและคุณภาพทางการศึกษาครับ ครับเรื่อง G plus 5 step ที่ว่าหรือ Active Learning นะครับรวมทั้งฐานสมรรถนะนี่เป็นเรื่องที่เชื่อมโยงกันครับ ก็คือว่าทำอย่างไรที่จะ เขาจะทำให้เขามีสมรรถนะ แล้วก็นำเสนอความรู้ความสามารถออกมาสู่ สาธารณชนได้ให้มากที่สุดนะครับตรงจุดนี้เนี่ยกระบวนการเรียนรู้นี่นะครับ Active Learning เนี่ยจะกระตุ้นการเรียนรู้ครับจะทำให้พวกเขาเนี่ยนักเรียนนะครับและครูได้เรียนรู้ร่วมกัน แล้วก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยได้คิดว่า สมมุติฐานในเชิงวิทยาศาสตร์ แล้วควรจะ รวบรวมข้อมูลยังไง และนำเสนอ ทำงานเรื่องนี้อย่างไรและนำเสนอยังไง และจะพัฒนาต่อยอดอย่างไร นี่คือสมรรถนะสำคัญครับ ที่จะทำให้คนคิดอย่างเป็นระบบตั้งแต่วัยเด็กครับ แล้วก็เติบโตไปก็จะคิดอย่างเป็นระบบ จะทำงานอะไร จะแก้ไขปัญหาอะไรก็คิดอย่างเป็นระบบ ตรงนี้เนี่ยจะทำให้สังคมไทยเนี่ยมีความมั่นคงครับ จะทำให้สังคมไทยมีระบบในการแก้ปัญหาอย่างถูกต้อง มีหลักวิชาเข้ามาเกี่ยวข้อง และก็นำสิ่งที่ทุกคนได้ทำอยู่แล้วเนี่ยได้มา แสดงให้เห็นว่าทุกคนพร้อมที่จะ นำเสนอความสามารถส่วนตัว เพื่อที่จะร่วมกันพัฒนาส่วนรวมให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นครับ ในส่วนของโรงเรียนเอกชนก็ได้มาร่วมมือกันพัฒนาวิชาการนี่เป็นเรื่องที่ดีสพฐเองก็ตระหนักเช่นเดียวกันครับว่าโรงเรียนของเราเนี่ยหนึ่งเรามีความศักยภาพหรือความพร้อมจากโรงเรียนเนี่ยก็มีความหลากหลายนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเรามีเป้าหมายครับ ที่หนึ่งแหละจะสร้างโอกาสให้กับผู้เรียนสองสร้างคุณภาพ แล้วก็บริหารงานให้มีประสิทธิภาพ แล้วก็สร้างความปลอดภัยให้กับเด็ก ๆ ที่อยู่ในโรงเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยเอกชนก็เดินหน้า สพฐก็เดินหน้าเช่นเดียวกันครับ เพื่อที่จะขับเคลื่อนการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยเฉพาะเน้นที่ห้องเรียนเป็นฐานครับ ผมคิดว่าครูบาอาจารย์พร้อมจะเรียนรู้ และก็นักเรียนก็พร้อมที่จะเรียนรู้ไปด้วยกันครับ อันนี้จะทำให้การศึกษาไทยพลิกโฉมได้นำมาสู่การสร้างนวัตกรรมนำไปสู่การสร้างสิ่งดีๆ งามๆนะครับ เพื่อที่จะนอกจากจะพัฒนาตัวเอง พัฒนาสังคมแล้วก็นำสู่การพัฒนาเศรษฐกิจได้ด้วยครับ